สวัสดีครับ ผมวิษณุพร ดวงแก้วหรือ Hard BoxzaRacing ครับ วันนี้เราทีมงานนะครับมีโอกาสได้มาสัมผัสกับรถ Toyota ใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Toyota นะครับนั่นคือเจ้า Hilux Revo GR Sport นะครับส่วนรายละเอียดเป็นยังไงแตกต่างจากตัวที่แล้วหรือว่ามีอะไรอัปเกรดขึ้นมาหรือว่าอะไรพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเริ่มจากภายนอกกันเลยดีกว่าอย่างที่เห็นนะครับก็คือตัวด้านหน้า มีความละม้ายคล้ายคลึงไปทางตัวรถที่อยู่ทางฝั่งอเมริกานะครับอย่างพวก Tundra หรือ Tacoma หลายคนที่ชื่นชอบรถ full size กระบะ full size ก็ เห็นอันนี้แล้วน่าจะถูกใจนะครับส่วนองค์ประกอบก็คือตัวกระจังหน้าชิ้นใหญ่นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถละส่วนด้านในก็เป็นการ decorate ด้วยสีดำ piano black หรือว่าผิว high gloss อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือที่บอกว่าลักษณะคล้ายๆกับตัวกระบะ full size ก็คืออักษร Toyota ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นในรุ่นไหนนะครับก็รุ่นนี้ก็ทำออกมาให้เห็นแล้วนะครับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับในเรือนฉายสีดำนะครับรูปทรงเหมือนเดิมนะครับตัวกรอบก็ยังเป็นเหมือนเดิมมีครีบมีตัวช่วยลดความร้อนเวลาวิ่งนะครับทำให้อากาศมันแหวกไประบายความร้อนตัวหน้าเลนได้นะครับลดการเกิดฝ้าเวลาขับบนฝนตกตัวนี้ช่วยได้เยอะแล้วก็มีการตกแต่งด้วยกรอบสีดำบริเวณไฟกันหมอกนะครับชายล่างของกันชนก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับกระจังชิ้นนี้นะครับโดยรวมด้านหน้าก็ให้ความดุดันออกไปทางรถฝั่งอเมริกามากขึ้นนะครับรวมถึงสัญลักษณ์ จี อาร์ Gazoo Racing นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวเราขยับไปดูด้านข้างรถกันเลยดีกว่าด้วยความเป็นรถแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับของ Revo นะครับตัว Fender หน้าหลังก็จะดูอวบอ้วนนิดนึงพร้อมกับโป่งหรือว่าคิ้วที่หลายๆคนเรียกนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตกแต่งด้วยคลิปสีดำจากที่ตัวเก่า Rocco ก็จะเป็นคนละสีออกแนวดุๆหน่อยแต่นี้มาในแบบรูปแบบของความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับส่วนตัวกระจกนี้ก็จะเป็นสีดำธีมเดียวกับรอบๆนะครับกับการตกแต่งที่เหมือนกับกระจังหน้าแล้วก็คิ้วด้านข้างก็เป็นสีดำมีไฟเลี้ยวในตัวพร้อมกับเป็นกล้องแบบ built-in นะครับรวมถึงประตูหน้าด้านข้างที่จะมีสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport รวมถึงสติกเกอร์คาดลายนะครับบ่งบอกความเป็นสปอร์ตของเขานั่นเองบันไดข้างเอ่อเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับรถขับเคลื่อนสี่ล้อที่ต้องมีนะครับเพราะรถประเภทนี้ค่อนข้างสูงคนไทยหรือว่าคนเอเชียอาจจะต้องแบบปีนขึ้นไปตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับขยับมาเรื่อยๆ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือตัว sport bar หรือว่า A bar หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่หลายๆคนเรียกนะครับ แต่สำหรับผมเรียกว่า sport bar แล้วกันนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ระดับหนึ่งเป็นการตกแต่งด้วยสีดำในธีมเดียวกันกับด้านหน้า คือล้อกันมาตั้งแต่ด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างก็ให้ความรู้สึกความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ คนที่ชอบความสนุกในการขับรูปแบบนี้ก็น่าจะถูกใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการตกแต่งมาให้ในระดับหนึ่งแล้ว ส่วนเรื่องของสมรรถนะก็การใช้งานเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วนะครับสำหรับรถประเภทนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อครับว่ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มมากขึ้น ส่วนด้านหลังนะครับก็ยังเป็นดีไซน์ของกลิ่นอายแล้วกันกลิ่นอายของ Rocco แต่ว่าเพิ่มความเป็นสปอร์ตด้วยสัญลักษณ์หรือก็ธีมของ จี อาร์ Gazoo Racing นะครับก็จะมีโลโก้นะครับสติกเกอร์คาดข้างรวมถึงการ decorate หรือการใช้สีดำคือเรียกว่าเป็นการคุมโทนทั้งคันนะครับส่วนด้านท้ายของ Rocco ก็จะมีตรงที่มือเปิดก็จะมีกล้องเป็นแบบ built-in มาด้วยที่สำคัญนะครับตั้งแต่รุ่นที่แล้วตัวผ่อนแรงในการเปิดกระบะนะครับ เนี่ยครับ คุณจะเห็นว่า มันเบามากนะเพราะว่ามีสปริง ช่วยในการแบบยกตัวกระบะครับหลายๆรุ่นเนี่ยยังหนักอึ้งอยู่เลยสำหรับอันนี้แบบยกขึ้นได้นี่คือข้อดีของเขานะครับแล้วเขาก็จะเป็นจุดเด่นของตัว Revo นะครับอย่างที่เห็นก็การดีไซน์ก็จะเป็นธีมเดียวกันกับด้านหน้านะครับนี่คือโดยรวมของดีไซน์ที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นมาให้ดูมีความสปอร์ตสมชื่อ Gazoo Racing หรือว่า จี อาร์ Sport นั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูภายในกันต่อนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไปชมกันครับ ครับผมตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในพื้นที่ห้องโดยสารภายในของ Revo จี อาร์ Sport นะครับรูปแบบการตกแต่งภายในมีการใช้สีดำสีแดงนะครับเป็นโทนของเขาเลยเป็นโทนของ จี อาร์ Sport ครับพวงมาลัยเป็นแบบดำเดินด้ายแดงนะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับพร้อมกับตัว center ตรงนี้ทำให้เราเห็นมุมเลี้ยวหรือการบังคับรถให้อยู่ในในทิศทางที่เราต้องการคือตรงนี้ใช้เป็นแบบตัวนำสายตาได้นะครับตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับก็ปรับเปลี่ยนโหมดสั่งการระบบเครื่องเสียงระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับรวมถึงสีที่ใช้ตกแต่งก็จะเป็นแบบ Smoke Silver นะครับตัวนี้จะมีในรุ่นของรุ่นอื่นด้วยนะครับที่ที่ที่เป็นรุ่นของ จี อาร์ Sport นะครับที่เป็นสีโทนนี้ทั้งหมดนะครับคอนโซลกลางก็จะเป็นแบบแผงสวิตช์ควบคุมระบบ Air Condition นะครับก็จะเป็นแบบ Dual Zone รวมถึงตัวนี้ครับ Roller Switch ที่ใช้ปรับเปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อนจากขับสองเป็นขับสี่นะครับมาถึงคอนโซล panel นะครับก็ยังเป็นรูปแบบเดิมครับรูปทรงเดิมก็จะมี ที่วางแก้วที่วางของเบรกมือแป้นเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับ ก็ shift เกียร์ได้ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันการขับนะครับ เป็น Eco กับปุ่ม Power อะไรอย่างนี้ ก็ที่เท้าแขนมีช่องเก็บ เหมือนเดิม การตกแต่งที่ผมบอกก็คือ Silver Chrome แล้วก็สีแดงครับ ตัวเบาะเป็นวัสดุสอง สองอย่างนะครับ ก็คือเป็นหนังสังเคราะห์กับหนัง suede นะครับ เป็นแบบเจาะรูระบายความร้อนเวลานั่งนานๆนี่ครับ เหงื่อที่มันชุ่มอยู่ที่หลังเรามันจะถูกระบายออกไปนะเพราะเบาะมันแบบไม่ได้แบบ เต็มหลัง มันก็จะมีรูระบายความร้อนได้ดี ว่างๆใครเจอแบบนี้ลองนั่งดูนะครับ ตัวเบาะ ออกแบบใหม่นะครับ ก็เป็นสปอร์ตมากขึ้น พร้อมโลโก้ จี อาร์ Sport ที่หมอน ในส่วนของคอนโซลนะครับ ก็ ก็ยังเป็นรูปทรงรูปแบบเดิมอยู่เพียงแต่ว่าตกแต่งด้วยธีมสีของ จี อาร์ Sport ก็คือเป็นสี Smoke Silver นะครับ เช่นเดียวกับแผงข้างประตูด้วยนะครับ ก็คือก็จะมีสีดำสีแดง Smoke Silver ของเขานะครับ เป็นธีมของเขาไป ตัว จี อาร์ Sport เขาสปอร์ตไปทั้งห้องโดยสารนะครับ รวมถึงตัว Headliner ก็ยังเป็นสีดำ ตัวแผงหน้าปัดเป็นแบบ Optiton นะครับ แต่เวลาสตาร์ทขึ้นเนี่ยเร้าใจ ความเร้าใจของ จี อาร์ Sport มันจะโผล่ขึ้นมาให้เห็น อ้าว เราขับตัว จี อาร์ อยู่ก็คือโลโก้ จี อาร์ Sport ก็จะโผล่พุดขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังหน่อยครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ด้วยตัวรถที่เป็นแบบ double cab นะครับ พื้นที่ด้านหลังก็จะค่อนข้างค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่ากึ่งโซฟาแล้วกัน เพราะว่าตัวพนักอ่ะก็จะเป็นชิ้นเดียวกันแต่ตัวตัวที่นั่งอ่ะมันจะแยกกันเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ ก็ ดึงพับได้นะครับ ก็จะเพิ่มพื้นที่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกก็อย่างพวกที่วางแก้วอะไรก็ยังมีมาให้นะครับ รวมถึงระบบทำความเย็นห้องโดยสารตอนหลังก็ส่งมาถึงนะครับ การตกแต่งก็ล้อมาจากด้านหน้าก็คือเป็นการใช้โทนสีดำตัวหนังก็จะใช้เป็นแบบสองประเภทเหมือนด้านหน้า ก็คือเป็นหนัง suede แล้วก็เป็นหนังสังเคราะห์ด้านข้างนะครับ รวมถึงการเดินด้ายสีแดงบ่งบอกถึงความเป็น จี อาร์ Sport ได้เหมือนกันนะครับ ด้วยรูปทรงของการนั่งแล้ว ผมว่าก็สบายไม่แพ้กับกับตัว Rocco เก่าครับที่นั่งแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายเวลาเดินทางมากขึ้นนะครับ โดยรวมนะครับด้านหลังก็ประมาณนี้ แต่เรื่องของช่วงล่างเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันกระโดกกระเดกหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้เขาถูกปรับช่วงล่างมาใหม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องของสมรรถนะแล้วก็ช่วงล่างกัน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับตัว จี อาร์ Sport หรือ Gazoo Racing ตัวนี้นะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับสำหรับ จี อาร์ Sport นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้ว นะครับ พร้อมกับยาง สอง หก ห้า หกสิบ ทั้ง สี่ ล้อ ตัวล้อเนี่ยมีการดีไซน์เรื่องสีใหม่นะครับ ให้ดูล้อไปกับการตกแต่งโดยรวมนะครับ โดยการคุมโทนเป็นสีดำ มองเข้าไปลึกๆเนี่ยก็จะเห็นคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ของ จี อาร์ Sport นี่บ่งบอกถึงความเป็น Racing เต็มตัวเลยนะ ไม่ต้องไปตกแต่งสีหรือว่าใส่อะไรเพิ่มแล้วนะ ช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นแบบปีกนกพร้อม สปริงส่วนด้านหลังก็จะเป็นแหนบนะครับ ส่วนที่ปรับเปลี่ยนไปคือตัวโช้คอัพนะครับ เรียกว่าเปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยนจาก twin tube เป็น monotube แล้วนะครับทำให้การยึดเกาะหรือว่าการขับ กระชับมากขึ้น ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับ Toyota Revo GR Sport นะครับ ตัวนี้ จบกันไปแล้วครับสำหรับการได้สัมผัสกับเจ้า Toyota Hilux Revo GR Sport ใหม่นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ Toyota Driving Experience ครับที่ให้เกียรติเราเข้ามาสัมผัส Toyota รุ่นใหม่ครับรวมถึง Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับ วันนี้ผมทีมงาน BoxZa Racing นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe BoxZa Racing ด้วยนะครับ ไม่ว่าช่องทางใดๆครับรวมถึง Facebook เว็บไซต์ด้วยกระซิบบอกอีกนิดนึงครับว่าเร็วๆนี้อึดใจเดียวยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ทาง Toyota พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ว เราทีมงาน BoxZa Racing จะนำมาเสนอให้ชมด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ